Student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องหลักธรรมนำสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ครั้งที่แล้ว Teacher ได้ให้นักเรียนทบทวนความรู้กันไปใช่ไหมคะ และเราก็สอบวัดประเมินผลกลางภาคไป อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ Teacher จะพาสอนเรื่องเกี่ยวกับคำว่าสติ ก่อนที่จะไปเรียนนั้นเราต้องมาทำลับสมองกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อเป็นแบบถามตอบ นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดดินสอขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนตอบตามคำถามที่ Teacher เตรียมไว้ให้ ถ้าพร้อมแล้ว ตามมาเลยนะคะเด็กๆ ลับสมองข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ผลของการสวดมนต์ไหว้พระ ก ใจสงบ ข กระวนกระวาย นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง 20 วินาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือเลือกได้เลยค่ะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยกันนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ขอไข่ค่ะ กระวนกระวาย The next question number two การแผ่เมตตามีผลดีต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร ข้อก ลดความเห็นแก่ตัวลงค่ะ ข้อขอ ทำให้มีฐานะดีขึ้น นักเรียนมีเวลาทั้งหมด 20 วินาทีในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลยค่ะเด็กๆ Student, I finish. เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาเฉลยกันนะ การแผ่เมตตามีผลดีต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร ข้อกลดความเห็นแก่ตัวลงได้ ข้อขอทำให้มีฐานะดีขึ้น นักเรียนคิดว่าข้อไหนกันคะ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ ลดความเห็นแก่ตัวลงได้นั่นเอง เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปข้อสุดท้ายกันนะคะ Question number 3 ข้อ 3 ข้อใดเป็นผลดีของการสวดมนต์ไหว้พระ ข้อกอ จิตเบิกบาน ข้อขอ อารมณ์ร้อนง่าย นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดเพียง 20 วินาทีนะคะ Are you ready? Very good ค่ะ เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้เลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาทวนคำตอบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะเฉลยกันนะ โจทย์ข้อที่ 3 ได้ถามเราว่าข้อใดเป็นผลดีของการไหว้พระสวดมนต์ และมี2ข้อให้เราเลือกนะคะ ข้อกอ จิตเบิกบาน ข้อขอ อารมณ์ร้อนง่าย นักเรียนคิดว่าข้อไหนกันคะ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ กอไก่ค่ะ การไหว้พระสวดมนต์จะทำให้จิตเบิกบานนั่นเองค่ะ เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบถูกครบ3ข้อไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นคำตอบคำถามของครั้งที่แล้ว teacher ได้พามาทบทวนกันนะคะ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องใหม่นะคะ ก็คือความหมายและประโยชน์ของสตินั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และเปิดไปหน้าที่ 24 กันก่อนนะคะ teacher จะพาไปทบทวนความรู้กันนะคะ การสวดมนต์และแผ่เมตตา คือการสวดมนต์และแผ่เมตตาเป็นอีกวิธีหนึ่งในการบริหารจิตและเจริญปัญญาทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจให้มีสติและก่อให้เกิดปัญญาได้ นักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ขีดเส้นใต้ตามที่ teacher บอกให้เตรียมตัวนะคะ ให้เอาปากกาแดงหรือดินสอสีแดงและไม้บรรทัดขึ้นมาให้พร้อมนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ตามตัวหนังสือที่ teacher จะพูดต่อไปนี้เลยนะคะ คือทำให้เราควบคุมจิตใจให้มีสมาธิและก่อให้เกิดปัญญาได้ ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เอาปากกาแดงหรือดินสอสีแดงขีดตรงเส้นใต้ ทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจให้มีสมาธิและก่อให้เกิดปัญญาได้นั่นเองค่ะ เด็กๆน่าจะขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการไหว้พระสวดมนต์มีทั้งหมด 5 ขั้นตอน โดยขั้นตอนแรกนะคะ คือนั่งคุกเข่าประนมมือ ทำจิตใจให้สงบ ขั้นที่2นะคะ จะเป็นขั้นสวดมนต์ โดยจะมีคำบูชาพระรัตนตรัย เมื่อสวดจบแล้วก็จะเป็นขั้นที่3นะคะ คือนั่งในท่าที่สบายหรือท่าขัดสมาธิเตรียมตัวแผ่เมตตานั่นเองค่ะ ขั้นที่4 เราจะมีบทแผ่เมตตา เมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้ว ในขั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะยกมือไหว้และกล่าวสาธุในใจนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher มีวิดีโอเกี่ยวกับความหมายและประโยชน์ของสติ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย น่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปดูวิดีโอที่ teacher เตรียมไว้ให้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องการสวดมนต์และการแผ่เมตตาไปแล้ว มีน้องๆคนไหนได้นำกลับไปปฏิบัติบ้างหรือเปล่า การสวดมนต์นั้นนอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแล้ว ยังเป็นการทำจิตให้บริสุทธิ์ก่อให้เกิดสติและปัญญา ส่วนการแผ่เมตตานั้นเป็นวิธีฝึกจิตให้สงบและมีสมาธิ เอาละค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ตั้งใจติดตามกันนะคะ
เอาล่ะนักเรียน มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้างไหมคะ พัดฟังที่คุณครูพูดอยู่หรือเปล่าคะ พัดคะ เป็นอะไร ทำไมนั่งเหม่อลอย
เปล่าครับคุณครู
และเมื่อสักครู่ คุณครูถามพัดว่าอะไรคะ
ไม่ทราบครับ
พัดคะ การที่พัดนั่งเหม่อลอย แสดงว่าพัดไม่มีสติกับสิ่งที่คุณครูกำลังพูดหรือสอนอยู่นะคะ
ขอโทษครับคุณครู ผมกำลังนึกถึงขนมอยู่ครับ
เอาละค่ะนักเรียนทุกคน ถ้าเช่นนั้น วันนี้ครูจะมาอธิบายถึงการมีสติให้ฟังนะคะ
ก่อนอื่นเรามาเริ่มรู้จักกับคำว่าสติกันก่อนนะคะ สติคือความระลึกได้หรือรู้ตนเองอยู่เสมอว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ไม่เผลอใจลอยนะคะ และการที่เรามีสตินั้นจะช่วยให้เรารู้สึกตัวอยู่เสมอ ไม่เหม่อลอย ไม่ตื่นเต้นหรือตกใจง่าย มีความจำดี สามารถควบคุมตนเองได้ ไม่ทำผิดพลาดเพราะขาดสติ เช่นเวลานักเรียนเรียนหนังสืออยู่ ก็ควรมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ครูสอน นักเรียนจะได้เข้าใจและกลับไปทำการบ้านได้ถูกต้อง
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่เป็นประโยชน์ของการมีสติ
รู้สึกตัวอยู่เสมอ
มีความจำดี ไม่ตื่นเต้น
และประโยชน์ที่เราสามารถนำมาใช้กับการเรียนได้ คือการฟัง การคิด การถาม และการเขียนอย่างมีสตินั่นเองค่ะ
เรามาเริ่มจากการฟังอย่างมีสติกันก่อนนะคะ การฟังอย่างมีสติ คือการที่เราตั้งใจฟัง ไม่พูดคุย หรือเล่นในขณะที่มีคนพูดกับเราอยู่ เช่น เวลาที่คุณครูสอน นักเรียนก็ควรที่จะตั้งใจนั่งฟังอย่างสงบและมีสมาธิ จดจ่อกับสิ่งที่เรียน ซึ่งก็จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ต่อมาเป็นการคิดอย่างมีสติ คือการที่เรามีสติตั้งมั่นในความคิด เมื่อได้ฟังสิ่งใด คิดพิจารณาตาม ไม่คิดเหม่อลอย ไม่ฟุ้งซ่าน รอบคอบในเรื่องที่สามารถจะก่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นได้อีกด้วย เช่นคุณครูถามคำถามกับนักเรียน ถ้านักเรียนตั้งใจคิดอย่างมีเหตุ มีผล ก็จะทำให้สามารถตอบคำถามได้ค่ะ การถามอย่างมีสติเป็นการคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตั้งคำถาม เช่น เมื่อได้ยินสิ่งใดให้พิจารณาตาม ถ้าสงสัยให้ถามเพื่อให้ได้คำตอบด้วยคำพูดที่สุภาพ และสุดท้าย การจดหรือการเขียนอย่างมีสติ คือการที่เรามีจิตใจมุ่งมั่นในการเขียน ตั้งใจคิดหรือไตร่ตรองไว้แล้ว ก่อนที่จะลงมือเขียน เช่น เมื่อได้ยินสิ่งใด ให้พิจารณาตาม ถ้าสงสัยให้ถาม เพื่อให้ได้คำตอบ หรือทำการบันทึก เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน การมีสตินั้นมีประโยชน์กับเราหลาย ๆ อย่างเลยใช่ไหมคะ ครั้งหน้าครูจะมาสอนการฟังเพลง ร้องเพลง รวมทั้งการเล่นอย่างมีสติ จะเป็นอย่างไรนั้น ครั้งหน้าเราจะได้รู้กันนะคะ สำหรับวันนี้เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้แล้วนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ น้องๆ คะ จากที่ได้รู้จักกับสติและประโยชน์ จากที่ครูการดาสอนไปแล้ว นั่นก็คือ สติคือความระลึกได้ หรือรู้ตนเองอยู่เสมอ ซึ่งมีประโยชน์ คือทำให้จิตใจมั่นคง ไม่เหม่อลอย ไม่ตื่นเต้นหรือตกใจง่าย มีความจำดี สามารถควบคุมตัวเองได้ และประโยชน์ที่เราสามารถนำมาใช้กับการเรียนได้ คือการฟัง การคิด การถาม และการเขียนอย่างมีสตินั่นเองค่ะ
น้องๆ คะ การมีสติในเรื่องต่างๆ นั้นเป็นเรื่องง่ายๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ และยังสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราในเรื่องต่างๆ ได้อีกด้วย สำหรับครั้งต่อไปนั้น คุณครูการดาได้บอกเราว่าจะสอนเรื่อง การฟังเพลง ร้องเพลง และเล่นอย่างมีสติเป็นอย่างไร และสนุกแค่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน teacher ให้ดูวิดีโอเกี่ยวกับความหมายและประโยชน์ของสติไปใช่ไหมเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าคุณครูในคลิปวิดีโอนี้เขาสอนอะไรเราบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว teacher จะสรุปให้อีกหนึ่งครั้งเป็นการทบทวนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมไปหน้าที่ 25 นะคะ ในหัวข้อที่ 10 นะคะ ความหมายและประโยชน์ของสติ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูความหมายของคำว่าสติก่อนนะคะ สติหมายถึงความระลึกได้ รู้ตัวอยู่ตลอด ก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำ ด้วยความไม่ประมาท ประโยชน์ของการมีสติคือ 1. รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ และสามารถควบคุมตัวเองได้ 2. เรียนรู้สิ่งต่างๆได้รวดเร็ว ความจำดี เรียนหนังสือเก่ง และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นคนรอบคอบและไม่ประมาทนั่นเองค่ะ ในบรรทัดนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบดินสอสีแดงและไม้บรรทัดนะคะ มาขีดเส้นใต้ ตรงความหมายของสตินะคะ ว่า สติหมายถึง ความระลึกได้และรู้ตนเองอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร ให้ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงหรือ ดินสอสีแดงนะคะ ตรงที่สติหมายถึงความระลึกได้และรู้ตน ความระลึกได้และรู้ตนเองอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher จะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับประโยชน์ของสตินะคะ การฝึกให้มีสติในการฟัง การคิด การถาม การอ่าน และการพูด ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 29 นะคะ 29 นะคะ เดี๋ยว teacher จะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ การฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน เป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องหมั่นฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา และการฝึกให้มีสติคอยกำกับอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจะเห็นได้ว่า นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูในขณะที่สอน นักเรียนต้องมีสติจดจ่ออยู่กับการฟังใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีสติจะทำให้เราจับใจความสำคัญไม่ได้ และเมื่อเวลาเราอ่านหนังสือเองก็จะอ่านไม่ได้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมดินสอสีแดงและขีดเส้นใต้ตรง คำต่อไปนี้นะคะ คือฝึกให้มีสติคอยกำกับอยู่ตลอดเวลา ทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฝึกให้มีสติคอยกำกับ อยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เมื่อเรามีสติแล้วจิตใจเราจะ จดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่ง ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ วิธีการที่เรามีสมาธิ เราจะเกิดประโยชน์ต่างๆดังนี้นะคะ ในการคิดเราจะมีความคิดที่ มีเหตุผล คิดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ ในส่วนของการอ่านนะคะ เมื่อเรามีสติแล้วจะตั้งใจอ่านหนังสือจนจบ ติดตามเรื่องที่อ่านจนจบนั่นเองค่ะ การถามถ้าเรามีสติใช่ไหมคะ เราจะเกิดการถามให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ถามอย่างสุภาพ เกิดการไตร่ตรองก่อนที่เราจะถาม ถ้าเรามีสติแล้วเวลาเราเขียน เราจะตั้งใจเขียนให้ถูกต้องเรียบร้อยสะอาดนั่นเองค่ะ ใช้ภาษาที่เหมาะสม เขียนให้ตรงกับหัวข้อที่กำหนด และอันสุดท้ายนะคะ การฟัง ถ้าเรามีสติใช่ไหมคะ จะเกิดการตั้งใจฟังจนจบ คิดตามเรื่องที่ฟัง ไม่คุยกับเพื่อน นักเรียนเห็นไหมคะว่าการที่เรามีสติมีประโยชน์กับตัวนักเรียนทั้งนั้นเลย ยิ่งใช้ในการเรียนนักเรียนก็จะมีความรู้มากขึ้น แล้วก็จะทำให้เรียนเก่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้ teacher ได้สอนเกี่ยวกับคำว่าสติไป เยอะเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นวิธีการฝึกสติฝึกได้ง่ายๆ โดยการนั่งสมาธิ ยิ่งเรานั่งสมาธินานเราก็จะมีสติมากขึ้น เวลาเราจะทำอะไรก็จะมีแบบแผนในการทำงานให้ดีขึ้น นั่นเองค่ะเด็กๆ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้จาก teacher ไปเยอะเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ